สวัสดีครับ เชษฐาฟาร์มพามาชมหมูครับ ออกลูกครับ พาแต่เข้าเมืองครับ ออกมาได้ห้าแต้มเลยครับ <laughs> กลับมาจากในเมืองครับ มาพ้อ โอ้ เขามาออกด้านในครับ บ่ได้เก็บไม้มาให้เลย ออกเองเลยครับ ห้าแต้มครับ แม่นั่นได้สองแต้ม ลูกเขาใหญ่แล้วครับ อันนี้แม่ใหม่คือกันครับ ออกห้าแต้มครับ พอไคแน่ครับ ไอ้แม่นั่นกินอุดมสมบูรณ์ออกสองแต้มหนึ่งครับ <laughs> ท้องสองก็คันได้ฮอดห้าไคครับ คันได้สองแต้มก็จะได้จองวีซ่าไว้ท่านะครับ อันนี้ก็ไคแน่อยู่ครับ ได้ห้าแต้ม งามๆ ครับ ออกมาปุ๊บกินนมเองปั๊บเลยครับ เข้าไปจับบ่ได้เลยครับ คันจับแม่เขาจะบ่ค่อยอยากเลี้ยงนะครับ บ่ค่อยอยากเลี้ยงลูกนะ บางคอกถ้าคนไปจับปุ๊บมันกัดลูกมันตายเลยครับ บ่ยั้งเลย <laughs> นี่ก็มือห่างเอาครับ คือแม่นั่นกับแม่ใหม่คือกันครับ ลูกเขาใหญ่แล้วสองตัว ลงน้ำเองเป็นแล้ว ก็เก่งครับ มาครบเต้าครับ ถ้าได้ฮอดห้าโตจั่งซี้ก็ชื่นใจครับ ห้าโตก็ 5,000 นะครับ ใหญ่ขึ้นมา <laughs> รับรองว่าได้โตละพันกว่าแท้นะครับ งามๆ ครับ เชษฐาฟาร์มคือได้ขายหมูแพงแท้ คนอื่นเขาคือได้ขายถูก ตัวละ 400 500 เขา เชษฐาฟาร์มก็ชำแหละขายเองนะครับพี่น้อง ชำแหละขายเอง ผู้ใดมาสั่งเขาก็สิขึ้นกิโล สั่งกิโลชำแหละขายให้เลยครับ ไปหั่นเองครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็นพ่อค้านะครับ พ่อค้ามารับซื้อนะครับ ก็จะเป็นราคาที่เรากำหนดครับ บางเทื่อก็สูสีกันกับพ่อค้านะครับ ราคาที่เรากำหนด ช่วงนี้ก็ราคาดีครับ ทางฟาร์มเฮาก็ตั้งไว้ 150 ครับ ต่อกิโล ครับ กินนม ก็ถือว่าตั้งราคาที่สูงครับ แต่ก็บ่มีหมูที่ขายครับ <laughs> หมดแล้วครับ เหลือแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ กับลูกออกใหม่ ก็ลองเป็นแนวทางเบิ่งครับ ผ่านเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่ขายหมูราคาถูกอยู่เนาะครับ ลองเอาเป็นแนวทางเบิ่งครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งจะได้ราคาที่สูงนะครับ ที่ไปได้นะครับ เชษฐาฟาร์มก็กำลังเตรียมเตาหมูหันไว้ครับ เตรียมเฮ็ดเตาไว้ สำหรับลูกค้าท่านใดเพิ่นจะให้หันให้เลยครับ ย่างให้พร้อมนี่ครับ ก็สงกรานต์นี้ก็อาจจะเปิดรับนะครับ รับเฮ็ดแบบสำเร็จไปเลยครับ ไปฮอดก็กินเลยครับ บ่ต้องได้มาหัน 5 แต้มชื่นใจแล้วครับ 5 แต้ม ส่ำนี้ก็งามแล้วครับ บางคอกก็ 11 12 ก็เหลืออยู่ 5-6 แต้มคือเก่าครับ เพราะบางคอกเขาจะบ่แม่นหมูพันธุ์นี้ครับ บางเทื่อส่วนมากผมจะเห็นทับลูกตายแหน่เป็นส่วนมากนะครับ อันนี้ก็ต้องดูแลใกล้ชิดคือเก่าแหละครับ 5 แต้มนี่ก็พยายามจะให้มันรอดให้หมดนะครับ เบิ่งซอยกัน ย้านตกน้ำครับ <laughs> หาแนวมาปิดก่อนครับ ชื่นใจครับ มื้อนี้ได้ 5 แต้ม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เชษฐาฟาร์มเลยครับ สวัสดีครับ